สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องหมอมุ้ยทาโร่ คลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านไพ่ทายดวงรายสัปดาห์นะคะ ของชาวลัคนาราศีกรกฎ มีผลนะคะวันที่ ยี่สิบสอง จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นการทายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะแม่นยำหรือไม่แม่นยำก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ น้อมรับพลังงานดีพลังงานบวกกันออกไปให้มากที่สุดค่ะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกเนาะ หมอมุ้ยฝากด้วยนะคะ ในเรื่องของการกดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการฟังคลิปถัดๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดวงรายสัปดาห์แล้วก็ดวงรายเดือนนะคะ ของ สิบสอง ราศี เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ หมอมุ้ยขออนุญาตเลือกไพ่นะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เรามาดูกันซิว่าภายในสัปดาห์นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อ่า เรามาดูกันนะคะ ใบแรกของชาวกรกฎ Strength ไพ่พระ The Hierophant นะคะ อัศวินดาบ แปดถ้วย สี่ถ้วย คิงถ้วย แปดดาบ สามดาบ The Moon The World หนึ่งเหรียญ The Star เก้าดาบ อัศวินถ้วย อัศวินไม้ ราชินีถ้วย Emperor เก้าเหรียญ สองถ้วย แปดถ้วย สองเหรียญค่ะ อ่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในรอบสัปดาห์นี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของเอ่อตัวตนของคุณเนี่ยอาจจะเป็นสัปดาห์นะคะของความรับผิดชอบนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับว่าก็มาลงที่คุณอย่างเดียว แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาหรือผลเสียอะไรนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นจังหวะหรือสัปดาห์ของการได้โชว์ฝีมือนะคะว่าให้หลายๆคนนะคะ ให้ในองค์กรของคุณหรือหลายๆคนนะคะได้เห็นถึงความเก่งความสามารถจากที่แบบบางคนมองคุณเป็นในลักษณะผิวเผิน แต่ในรอบสัปดาห์นี้เขามองว่าเฮ้ยคุณเก่งคุณอึดคุณทนได้หลายอย่างจริงๆนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะเจอทั้งงานด่วนงานเร่งเข้ามาทำให้ตัวคุณเนี่ยแทบไม่ได้พักผ่อนนะคะ แต่ก็ถือว่า เป็นสัปดาห์ของการเคลียร์ปิดจบก่อนสิ้นปีนะคะ ภายในรอบสัปดาห์นี้นะคะ จะมีลูกค้านะคะเข้ามาติดต่อนะคะ มากหน้าหลายตานะคะ จะมีทั้งแบบลูกค้าที่ใจเย็น ลูกค้าที่โอนไว แล้วก็อาจจะมีลูกค้าที่แบบว่าขี้หงุดหงิดขี้เหวี่ยงเนาะ หรือบางทีบางครั้งคุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่สั่งสินค้าแล้วไม่มาเอา หรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นสัปดาห์ของการเจอคนที่แบบพูดจากลับกอก หรือพูดจาในลักษณะที่แบบพูดจาแบบเชื่อถือไม่ได้บางทีบางครั้งนะคะ ให้ความหวังหรืออะไรกับคุณก็ตามในหลายๆเรื่องเนี่ย ช่วงนี้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังที่จะเจอแบบว่าคนไม่จริงใจเข้ามา คนที่แบบว่าหน้าซื่อใจคดอะไรแบบนี้ ในรอบสัปดาห์นี้อาจจะเจอความผิดหวังจากคนที่เราไว้ใจก็ได้ด้วยเช่นกันเนาะ ช่วงนี้นะคะเขาบอกว่าหลายๆคนนะคะ แบบทำงานเยอะหรือแบบแทบไม่ได้พักผ่อน บางคนกว่าจะถึงบ้านเนี่ยดึกดื่นมืดค่ำกันเลยทีเดียวเนาะ เลยอาจจะไม่มีเวลาได้แบบว่าอ่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนพ่อบ้านพ่อเรือนในเรื่องของการทำความสะอาด ช่วงนี้บ้านของคุณนะคะ ให้ระมัดระวังจุดที่แบบเฮ้ยฝุ่นเข้าเยอะเป็นพิเศษ หรืออาจจะไม่ค่อยแบบมีเวลาทำความสะอาดปัดฝุ่นเช็ดถูดูดฝุ่นเนาะ ช่วงนี้อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าให้ระมัดระวังนะคะ ที่อาจจะมีแบบว่า คน คนป่วย คนป่วยคนไม่สบายภายในบ้านนะคะ อาจจะมาจากภูมิแพ้ฝุ่นฟัน หรืออาจจะมาจากอากาศที่เริ่มเปลี่ยนแปลงเนาะ ช่วงนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าเรารู้สึกน้อยหรือรู้สึกแบบเซ็งๆไม่สบายใจนะคะ หรือบางคนเนี่ยไม่อยากกลับบ้านนะ เพราะรู้สึกว่าบ้านเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้เจอแต่แบบคนในบ้านมาหงุดหงิดใส่หรืออะไรอย่างนี้นะคะ หรือบางทีบางครั้งกลับบ้านไปก็จะเจอแต่ปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรก็มาที่เราอย่างเดียวเราต้องจัดแจงจัดการทุกเรื่องเหรออะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่สัปดาห์ของความเครียดพอสมควร แต่ไพ่ขึ้นมาว่าถ้ามีเวลานะคะปลายปลายสัปดาห์ก็ลองไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ หรือแบบไปสถานที่ที่เป็นธรรมชาติไปสูดอากาศอะไรให้กับตัวเองบ้างเนาะ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะมีการวางแผนเนาะเดินทางขึ้นเขาเดินทางขึ้นเหนือ หรืออาจจะไปไหว้พระนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเสริมบุญเสริมดวงเสริมบารมีให้กับตัวคุณก็ได้ด้วยเช่นกันอืม ถือเป็นจังหวะที่ดีนะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องเคลียร์ก่อนนะ ภายใน เจ็ดแปด วันก่อนสิ้นปีนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าภาระเนี่ยอาจจะรัดตัวเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นคุณแบบเร่งงานมากๆนะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบาย แล้วก็ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่แบบทานของเย็นหรือน้ำแข็งมากๆ อาจจะทำให้คุณแบบว่ามีอาการเป็นไข้ไอเจ็บคอได้ด้วยเช่นกันค่ะช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้นะเขาบอกว่าให้ระมัดระวังคนใกล้ตัวที่จะมาสร้างความ อึดอัดใจให้กับคุณนะคะ บางทีบางครั้งชอบเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ มาใส่ให้คุณหรือแบบบางทีเขาก็ไม่ได้มาขอความช่วยเหลือคุณอย่างแบบว่าจริงจังอะไรขนาดนั้น แต่เป็นในลักษณะของการมาพูดมาเล่าอ่ะ เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมัน มันไม่ได้เป็นผลดีหรือมันอาจจะเป็นพลังลบที่ทำให้คุณไม่ค่อยมีความสุขจากที่คุณเครียดๆอยู่แล้วหรืออะไรอย่างนี้ ช่วงนี้อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการติดต่อเจรจาการสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไพ่ขึ้นมาว่าต้องอาศัยในเรื่องของความใจเย็นให้มากนะคะ อาศัยในเรื่องของความใจเย็นให้มากแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี บางคนนะคะอาจจะได้รับข่าวที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะอาจจะแบบได้ข่าวว่าคนที่เราเคารพนับถือหรือเป็นคนที่แบบเราสนิทชิดเชื้อเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะแบบมีเกณฑ์เจ็บป่วยไม่สบายอะไรหรือเปล่าก็อาจจะมีเกณฑ์ที่เป็นไปได้เนาะช่วงนี้อีกอย่างนึงสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณตั้งใจ นะคะอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คาดคิดเรื่องเก่าๆปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วหรือคุณอาจจะเกือบลืมมันไปแล้วนะมันอาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคนะคะเข้ามาบั่นทอนทำให้คุณรู้สึกพลังในใจเนี่ยเริ่มถดถอยหรือมีเรื่องเก่าๆนะคะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีคนขุดคุยหรือรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆที่คุณแบบว่าไม่อยากจะจดจำแล้วมาเข้าหูคุณนะแต่ไพ่ขึ้นมาว่าช่างมันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะเพราะว่าความสุขของชาวราศีกรกฎในรอบสัปดาห์นี้ไพ่ขึ้นมาว่าไม่ต้องกังวลอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้ผ่านไปต่อให้มีคนขุดคุยเรื่องเก่าๆหรือเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจ สังคมหรือคนรอบข้างคุณพร้อมที่จะให้โอกาสคุณได้เริ่มต้นใหม่เสมอเรียกง่ายๆว่าถ้าคุณเนี่ยเคยทำผิดพลั้งผิดพลาดในอดีตแต่ถ้ามีคนใกล้ตัวเขารู้เรื่องไม่ต้องกังวลนะคะคนที่รักคุณเขาจะให้โอกาสคุณเสมออืมบางคนกังวลไงเนาะ การเดินทางไกลหรือการได้ไปเที่ยวในสิ่งที่อยากไปมันอาจจะเป็นแค่แผนนะคะแต่ก็คุณมีแพลนอยู่แล้วแต่ในรอบสัปดาห์นี้มองว่าอาจจะยังไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าอาจจะต้องเคลียร์อะไรหลายสิ่งหลายอย่างหรือถ้าใครติดต่อในเรื่องของแบบการทำเอกสารการทำวีซ่าต่างๆช่วงนี้ต้องตามเรื่องหน่อยเนาะให้ระมัดระวังที่แบบอ่าเอกสารคุณอาจจะถูกดองนะคะหรือแบบเอ้าส่งไปตั้งนานแล้วแต่ทำไมไม่ติดต่อกลับมาสักทีอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันงานค้าขายออนไลน์งานติดต่อกับคนต่างชาติต่างประเทศต่างภาษาหรือการที่คุณวิ่งเข้าไปหาลูกค้าเองเนี่ยช่วงนี้เขาบอกว่าความพยายามเป็นผลหมายความว่ายิ่งไปติดต่อเจรจาก็มีโอกาสได้ลูกค้าหน้าใหม่ทั้งหน้าร้านแล้วก็ทางช่องทางออนไลน์ได้ด้วยเช่นกันค่ะ แต่จะบอกว่าลูกค้าของคุณเนี่ยเขาจะมาซื้อคุณจะมาอุดหนุนคุณนะคะ มาจากการที่เขาชอบในตัวคุณ หมายความว่าเขาเห็นว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความจริงใจแล้วก็ไม่ได้ค้ากำไรเกินควรเนี่ย เออ ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งเนาะที่ทำให้แบบมีลูกค้ายาวนานต่อเนื่อง หรือหลังจากนี้จะมีลูกค้าเข้ามาจากการที่เขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยใจดีใจกว้างไม่คดโกงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะติดใจคุณแบบนี้ด้วยนะ เออเนาะในเรื่องของโชคลาภลาภลอยช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสนะที่จะซื้อจะเสี่ยงได้ เออ โชคลาภพอมีลุ้นนะจ๊ะ มีโชคทางการทำงานแล้วนะคะ ส่วนโชคลาภการซื้อการเสี่ยงไพ่บอกว่ามีโอกาสแต่ว่าไม่ได้เป็นโชคใหญ่อะไรมากมาย โชคจะมาจากกุศลผลบุญแล้วก็การรักษาศีลห้าของคุณจะทำให้คุณมีโชคมีลาภ หรือ ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะแบบ อยากจะเสี่ยงโชคทำรู้ว่าจะซื้อเลขอะไรเขาบอกว่าให้คนท้องหยิบให้ก็ได้เออหรือคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่อายุมากกว่าก็ได้ เลขจะมาจากเลขจากการทำบุญหรือคนท้องให้โชค เออนะคะ เลขมาจากการทำบุญแล้วก็คนท้องให้โชคนะ อ่าสีเสริมดวงของคุณจะเป็นสีเหลืองและสีแดงโดดเด่นมากในรอบสัปดาห์นี้นะคะ อ่าตัวเลขอืมตัวเลขนำโชคนะคะของชาวราศีกรกฎจะเป็นห้าเก้านะคะห้าเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดศูนย์สี่หนึ่งแปด อืม ถ้าเลขจับวินเหรอ ห้า เจ็ดแปดเก้า ศูนย์ ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์เนาะลองดูลองจับวินดูนะคะ การทำบุญเสริมดวงของคุณช่วงนี้นะคะเขาบอกว่ายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งดีก็คือในเรื่องของการสวดมนต์ขอพรในบทที่คุณ ทำเป็นประจำหรือบทที่คุณคุ้นเคยนะคะไพ่ขึ้นแบบนี้หรือถ้าคิดไม่ได้จริงๆเขาบอกว่าก่อนต้อนรับปีใหม่นี้นะคะให้สวดบท คาถาเงินล้านนะคะของหลวงปู่ฤาษีลิงดำจะช่วยเร่งโชคลาภให้กับคุณแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะคะจะให้คุณอยากให้คุณเนี่ยทำ ทำบุญถือศีลแปดปฏิบัติธรรมหรือเป็นการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศหญิงที่อยู่ใกล้น้ำก็มีโอกาสสร้างโชสร้างสร้างความโชคดีให้กับคุณได้ด้วยเช่นกันค่ะเนาะช่วงนี้นะคะในรอบสัปดาห์นี้มันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเบื่อเบื่อเซ็งๆอาหารหรือเปล่าหรือเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากกินอะไรอร่อยนะแต่ดันไปเจอร้านที่แบบว่าโอ้ยหน้าตาร้านรีวิวดูดีแต่พอไปกินแล้วมันไม่เป็นไปตามที่คิดอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบอะไรเล็กๆน้อยๆที่เรารู้สึกมีเรื่องที่เราผิดหวังหรือแบบโดนหลอกลวงให้เสียความรู้สึกแบบซึ่งๆหน้าอืมจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะในเรื่องของความรักเนาะความรักในรอบสัปดาห์นี้นะคะยังมีความอึดอัดความไม่สบายใจในหลายๆเรื่องบางคนเนี่ยมีเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นเกี่ยวกับคนรักไว้ในเรื่องของหนี้สินหรือเรื่องรายจ่ายส่วนตัวอะไรต่างๆไพ่ขึ้นมาว่าถ้าอยู่เป็นคู่กันแล้วเนี่ยมีอะไรควรที่จะบอกพูดบอกกันจริงจังอย่าทำให้อีกฝ่ายสงสัยนะคะถามว่าสถานการณ์มันไม่ได้แย่หรอกคนรักอาจจะมีการดุเราบ้างแต่บทสรุปแล้วก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะอย่าเก็บความเครียดหรืออย่าเก็บภาระอะไรไว้คนเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องของคนโสดเนาะคนโสดช่วงนี้เขาบอกว่าคุณมีความกังวลใจนะในสิ่งที่คุณกำลังคิดหรือคนที่คุณกำลังชอบพอเนี่ยถามว่าเขาเนี่ยคุณคุณรู้สึกว่าคุณทำดีกับเขาหรือคุณอาจจะยังไม่กล้าแสดงตัวชัดเจนนะคะแต่มองว่าคุณเครียดเพราะรู้สึกว่าเขาคนนั้นเนี่ยไม่ไม่ได้มองคุณแต่คนที่แบบคุณไม่ได้ชอบพอหรืออะไรเงี้ยก็ดันจะมามาให้ความสนใจคุณดังนั้นความรักเขาบอกว่าถ้าแอบชอบใครช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งบอกออกไปเพราะว่ามีโอกาสที่จะไม่สมหวังได้เนาะความรักคนโสดไม่ค่อยที่จะมีความสุขเท่าไหร่แต่อยากที่จะให้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการทำงานและความรับผิดชอบเนี่ยมันเป็นสัปดาห์ของความโดดเด่นพอสมควรนะคะแต่สำหรับใครที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสุขระดับหนึ่งนะเป็นความสุขเวลาที่คุณได้พูดได้คุยได้เจอกันแต่ว่าทุกข์ถนัดเมื่อเวลาจากกันไปจะรู้สึกคิดถึงกันมากแต่ว่าแสดงออกมาไม่ได้ชัดเจนอะไรแบบนี้นะคะ อ่าสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอีกอย่างหนึ่งเนาะในเรื่องของอาการปวดเมื่อยตามตัวนะคะเพศหญิงให้ระมัดระวังเกี่ยวกับโรคที่มาจากมดลูกนะคะปวดท้องน้อยแบบปวดปวดหนักๆนะคะอาจจะประจำเดือนอาจจะแบบมาไม่ปกตินะหรือให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องช็อกโกแลตซีสต์ก็ได้นะคะเกี่ยวกับโรค ของคุณอะโรคนอนนอนไม่หลับมาจากความวิตกกังวลนะหรือพักผ่อนไม่เพียงพอเจ็บตาแสบตาตื่นมารู้สึกแสบตามากเลยเพราะว่านอนน้อยนอนไม่พอนั่นเองนะคะก็ประมาณนี้เนาะก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะมีความสุขต้อนรับปีใหม่ใครที่ไม่ดีหรือเรารู้สึกว่าใครที่กำลังไม่จริงใจหรือเราจับได้ว่าเขาหลอกลวงเนี่ยก็ปล่อยเขาไปแล้วก็ไม่ต้องไปคบต่อเพราะว่ามันอาจจะมีแต่ความเดือดร้อนเข้ามาให้เราได้รับต่อเนื่องนะคะใครที่ไม่ดีก็ตัดทิ้งไปใครที่ดีก็เก็บเอาไว้เพราะว่าความสุขของคุณนะคะถ้าแบบว่าไพ่ขึ้นมาว่าในรอบสัปดาห์นี้ต่อให้คุณผิดพลาดอะไรไม่ต้องกังวลคนใกล้ตัวพร้อมให้โอกาสค่ะนะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะวันนี้หมอมุ้ยขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ